สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Rich Mind ครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ นั่นคือความรู้สึกของเราครับ เคยไหมครับที่บางวันเราตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกไม่สดใสเท่าไหร่ เมฆหมอกดูจะปกคลุมไปทั่ว แม้แต่เรื่องเล็กๆ ก็ดูจะเป็นปัญหาไปหมด หรือบางทีชีวิตก็พาเราไปเจอเรื่องราวที่ท้าทาย จนทำให้เรามองโลกเป็นสีเทาๆ ในยุคที่เราต้องเผชิญกับความกดดันรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ข่าวสารที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุด การรักษาสภาพจิตใจให้สดใสอยู่เสมอ อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ยากเย็นเหลือเกิน แต่เชื่อผมเถอะครับว่า การมองโลกให้สดใสขึ้น ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา ไม่ใช่การหลอกตัวเองให้โลกสวยเกินจริง และไม่ใช่เรื่องของคนพิเศษเท่านั้น แต่มันคือทักษะครับ ทักษะที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้ ต่อจากนี้ผมจะแบ่งปัน ห้า วิธีง่ายๆ แต่ทรงพลังที่จะช่วยปรับมุมมองของคุณ เปลี่ยนเลนส์ที่คุณใช้มองโลก ให้กลับมาเห็นความสดใส ความหวัง และความสุขในทุกๆวันได้อีกครั้ง พร้อมหรือยังครับ ที่จะเปิดประตูบานใหม่สู่โลกที่สดใสกว่าเดิม ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นการเดินทางนี้ไปพร้อมกันเลยครับ วิธีที่ หนึ่ง ปลูกต้นไม้แห่งความขอบคุณ Cultivate gratitude Host วิธีแรกที่จะช่วยให้เรามองโลกสดใสขึ้นได้ คือการปลูกต้นไม้แห่งความขอบคุณครับ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับ แต่พลังของการขอบคุณนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดมาก สมองของคนเรามีสิ่งที่เรียกว่า negative bias ครับ หมายความว่าสมองของเรามีแนวโน้มที่จะจดจำและให้ความสำคัญกับเรื่องลบๆ ได้มากกว่าเรื่องดีๆ เป็นนกลไกการเอาตัวรอดตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ เพื่อให้เราระมัดระวังภัยอันตราย แต่ในโลกสมัยใหม่ มันทำให้เรามองเห็นปัญหาและสิ่งขาดหายมากกว่าสิ่งที่เรามี การฝึกความขอบคุณคือการตั้งใจที่จะมองหาและให้คุณค่ากับสิ่งดีๆ ที่มีอยู่แล้วในชีวิตของเราครับ แล้วเราจะปลูกต้นไม้แห่งความขอบคุณได้อย่างไร ฝึกเขียนบันทึกความขอบคุณ gratitude journal ทุกเช้าหรือก่อนนอน ลองใช้เวลา ห้า นาที เขียนสิ่งดีๆ สามถึงห้า อย่างที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนั้น หรือที่ผ่านมา อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น ขอบคุณที่วันนี้มีกาแฟอร่อยๆดื่ม ขอบคุณที่ตื่นมาแล้วยังมีลมหายใจ ขอบคุณที่เพื่อนร่วมงานช่วยงาน ขอบคุณท้องฟ้าวันนี้ที่สดใส ยิ่งคุณเขียน คุณจะยิ่งมองเห็น และยิ่งคุณมองเห็น คุณก็จะยิ่งรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตมากขึ้น ขอบคุณคนรอบข้าง เมื่อมีคนช่วยเหลือหรือทำสิ่งดีๆ ให้เรา จงพูดคำว่าขอบคุณออกไปจากใจจริง ไม่จำเป็นต้องรอโอกาสพิเศษ ลองส่งข้อความเล็กๆ ไปขอบคุณคนที่เรานึกถึง การแสดงความขอบคุณไม่เพียงแต่ทำให้เรารู้สึกดี แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นด้วย ขอบคุณอุปสรรค นี่อาจจะฟังดูแปลก แต่ในทุกๆ ความท้าทายหรือปัญหาที่เราเจอ หากเราผ่านมันไปได้ เราจะเรียนรู้อะไรบางอย่างเสมอ ลองมองย้อนกลับไปในอดีต คุณเคยเจอเรื่องยากๆ แล้วผ่านมันมาได้ไหม คุณเรียนรู้อะไรจากมัน จงขอบคุณบทเรียนเหล่านั้น ยกตัวอย่างจากชีวิตจริง ผมเองก็มีวันที่รู้สึกท้อแท้ครับ แต่ทุกครั้งที่ผมหยิบสมุดบันทึกความขอบคุณขึ้นมาเขียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ได้เจอผู้ฟังที่น่ารักอย่างคุณ หรือเรื่องที่ได้เห็นแสงอาทิตย์ยามเช้า มันช่วยเปลี่ยนมุมมองของผมได้ทันทีครับ เหมือนมีแสงสว่างส่องเข้ามาในใจ สรุปวิธีที่ หนึ่ง การปลูกต้นไม้แห่งความขอบคุณ คือการเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่เราขาด ไปสู่สิ่งที่เรามี และยิ่งเราขอบคุณมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมองเห็นความสดใสในชีวิตมากขึ้นครับ วิธีที่ สอง ควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้ ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ Control the controllables วิธีที่ สอง ที่จะช่วยให้เรามองโลกสดใสขึ้น คือการควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้ และปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ บ่อยครั้งที่เรามองโลกในแง่ลบ ก็เพราะเราแบกรับภาระที่เกินตัวครับ เรากังวลในสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เช่น สภาพอากาศ เศรษฐกิจโลก การกระทำของคนอื่น หรือแม้กระทั่งความคิดของคนอื่นที่มีต่อเรา พลังงานของเรามีจำกัดครับ ลองนึกภาพว่าคุณมีแบตเตอรี่ในตัว หากคุณเอาพลังงานไปใช้กับการกังวลในสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ แบตเตอรี่ของคุณก็จะหมดอย่างรวดเร็ว และคุณก็จะรู้สึกเหนื่อยล้า หงุดหงิด และมองทุกอย่างเป็นลบ แล้วเราจะแยกแยะและจัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร วงกลมแห่งอิทธิพล ลองวาดวงกลมสองวง วงแรกคือ สิ่งที่คุณควบคุมได้ Circle of Control วงที่สองคือ สิ่งที่คุณกังวล Circle of Concern สิ่งที่คุณควบคุมได้ คือสิ่งที่คุณสามารถลงมือทำหรือตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง เช่น ทัศนคติของคุณ การกระทำของคุณ การเรียนรู้ของคุณ การตอบสนองของคุณ สิ่งที่คุณกังวลแต่ควบคุมไม่ได้ คือสิ่งที่คุณอาจจะสนใจ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเอง เช่น การเมือง ข่าวร้าย โรคระบาด ความคิดคนอื่น จงเลือกใช้พลังงานของคุณไปกับการโฟกัสในวงกลม สิ่งที่คุณควบคุมได้เท่านั้น ยอมรับความจริง บางครั้งการยอมรับว่าบางสิ่งเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ คือก้าวแรกของการปลดปล่อยตัวเอง การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนใจ แต่มันหมายถึงเราเลือกที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมาบั่นทอนพลังงานของเรา ยกตัวอย่างจากชีวิตจริง ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่แน่นอน ผมก็มีความกังวลครับ แต่ผมรู้ว่าผมควบคุมเศรษฐกิจโลกไม่ได้ ผมควบคุมได้แค่การทำงานของผมให้ดีที่สุด การบริหารจัดการการเงินส่วนตัวของผม และการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ให้ตัวเอง เมื่อผมโฟกัสตรงนี้ ผมก็รู้สึกมีพลังและมั่นใจขึ้นมาก แทนที่จะจมปลักอยู่กับความกลัว สรุปวิธีที่ สอง การควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้ และปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ คือการจัดการพลังงานชีวิตของเราอย่างชาญฉลาด เพื่อให้เรามีพลังงานเหลือพอ ที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ และมองโลกในแง่บวกได้อย่างเต็มที่ครับ วิธีที่ สาม จำกัดการรับข่าวสารเชิงลบ Mindful Information Consumption ประมาณ สิบ นาที วิธีที่ สาม ที่จะช่วยให้เรามองโลกสดใสขึ้น คือการจำกัดการรับข่าวสารเชิงลบ เราอยู่ในยุคที่ข้อมูลท่วมท้นครับ ทั้งข่าวสารบนโซเชียลมีเดีย ข่าวทีวี ข่าวออนไลน์ และส่วนใหญ่เป็นข่าวร้าย ข่าวความรุนแรง หรือดราม่าต่างๆ สมองของเราเปรียบเสมือนฟองน้ำครับ มันซึมซับสิ่งที่เราป้อนให้มัน หากคุณป้อนแต่ข่าวร้าย ข่าวลบๆ ฟองน้ำในสมองของคุณก็จะเต็มไปด้วยความกังวล ความกลัว และความหดหู่ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อทัศนคติ และวิธีที่คุณมองโลก แล้วเราจะเลือกรับข่าวสารอย่างไรให้สมองสดใส กำหนดเวลาข่าวสารที่ชัดเจน แทนที่จะเปิดดูข่าวทั้งวัน ลองกำหนดเวลาเฉพาะ เช่น เช้า สิบห้า นาที เย็น สิบห้า นาที เพื่ออัปเดตข่าวสาร หลีกเลี่ยงการดูข่าวร้ายก่อนนอน เพราะจะส่งผลต่อคุณภาพการนอนหลับของคุณ เลือกแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือและเป็นกลาง ลดการเสพข่าวจากแหล่งที่ไม่ชัดเจน หรือแหล่งที่เน้นดราม่าและอารมณ์ เลือกข่าวที่ให้ข้อมูลรอบด้าน เพื่อให้คุณสามารถวิเคราะห์และตัดสินใจเองได้ เติมสิ่งดีๆ ให้สมอง หลังจากดูข่าวร้ายแล้ว ลองชดเชยด้วยการดูคลิปที่สร้างแรงบันดาลใจ ฟังพอดแคสต์พัฒนาตัวเอง อ่านหนังสือดีๆ หรือดูสารคดีที่ให้ความรู้ เปรียบเสมือนการเติมน้ำดีเข้าไปในฟองน้ำเพื่อชล้างน้ำเสียออกไป ฝึก digital detox สั้นๆ ลองพักจากการใช้โซเชียลมีเดียหรือดูข่าวเป็นเวลาสั้นๆ เช่น หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน หรือ หนึ่ง วันในสัปดาห์ คุณจะพบว่าชีวิตไม่ได้แย่ลง แต่กลับสงบขึ้นและมีสติมากขึ้น ยกตัวอย่างจากชีวิตจริง ผมเคยเป็นคนที่ติดการเช็คข่าวตลอดเวลาครับ จนบางทีรู้สึกว่าพลังงานหมดไปกับการเสพดราม่า ผมเริ่มจำกัดเวลาการดูข่าว และเลือกติดตามเพจหรือช่องที่ให้ความรู้และสร้างแรงบันดาลใจมากขึ้น เชื่อไหมครับว่า วันของผมสดใสขึ้น และผมมีเวลาไปทำสิ่งที่สร้างสรรค์มากขึ้นด้วย สรุปวิธีที่ สาม การจำกัดการรับข่าวสารเชิงลบ คือการปกป้องสุขภาพจิตของเรา เหมือนกับการกรองอากาศที่เราหายใจ เพื่อให้สมองได้รับแต่สิ่งที่ดีและสดใสครับ วิธีที่ สี่ ล้อมรอบตัวเองด้วยพลังงานบวก Surround yourself with positivity วิธีที่ สี่ ที่จะช่วยให้เรามองโลกสดใสขึ้น คือการล้อมรอบตัวเองด้วยพลังงานบวก คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดไหมครับ ประโยคนี้มีส่วนจริงอย่างมากครับ พลังงานเป็นสิ่งที่ส่งต่อกันได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานบวกหรือพลังงานลบ หากคุณอยู่ท่ามกลางคนที่มองโลกในแง่ร้าย ขี้บ่นชอบติ หรือเต็มไปด้วยพลังงานลบ ไม่ช้าก็เร็ว คุณจะถูกดึงดูดให้เป็นแบบนั้นไปด้วย ในทางกลับกัน หากคุณล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดบวก สร้างสรรค์ มองเห็นโอกาส และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ คุณก็จะถูกยกระดับขึ้นมาเช่นกัน แล้วเราจะล้อมรอบตัวเองด้วยพลังงานบวกได้อย่างไร เลือกคบเพื่อน แน่นอนว่าเราไม่สามารถตัดทุกคนออกจากชีวิตได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่กับใครได้ มองหาคนที่สนับสนุนคุณ ให้กำลังใจคุณ และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ อยากเป็นคนที่ดีขึ้น สร้างสิ่งแวดล้อมทางกายภาพที่เอื้อต่อความสุข จัดบ้านให้เป็นระเบียบ สะอาดตา มีแสงสว่างเพียงพอ เพิ่มต้นไม้เล็กๆ น้อยๆ หรือของตกแต่งที่คุณมองแล้วมีความสุข สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่มีผลต่อจิตใจของเราอย่างไม่น่าเชื่อ เลือกรับสื่อที่สร้างสรรค์ นอกจากจำกัดข่าวร้ายแล้ว จงเลือกดูภาพยนตร์ ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือดูคลิปที่สร้างแรงบันดาลใจ เติมพลังบวก และให้ความรู้ สิ่งที่คุณรับเข้าสู่สมองผ่านตาและหู มีผลต่ออารมณ์และทัศนคติของคุณ เป็นผู้ให้พลังบวกด้วยตัวคุณเอง การที่คุณส่งพลังบวกออกไป จะดึงดูดพลังบวกกลับเข้ามาหาคุณ ลองยิ้มให้คนแปลกหน้า พูดคำชมเชย ให้กำลังใจผู้อื่น หรือช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ เมื่อคุณเป็นแหล่งพลังงานบวก คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ยกตัวอย่างจากชีวิตจริง ผมเองก็มีเพื่อนบางคนที่ชอบบ่นครับ ผมยังคงเป็นเพื่อนกับพวกเขา แต่ผมเลือกที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับคนที่ชอบพูดเรื่องไอเดียใหม่ๆ เรื่องความฝัน และเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ผมรู้สึกมีพลัง และมองเห็นโอกาสใหม่ๆ อยู่เสมอ สรุปวิธีที่ สี่ การล้อมรอบตัวเองด้วยพลังงานบวก คือการสร้าง ecosystem ที่หล่อเลี้ยงจิตใจของเรา ให้เติบโตในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความสดใสและความหวังครับ วิธีที่ ห้า ลงมือทำสิ่งเล็กๆ ที่สร้างความสุขในแต่ละวัน Small joys and intentional action มาถึงวิธีที่ ห้า และวิธีสุดท้ายที่จะช่วยให้เรามองโลกสดใสขึ้น นั่นคือการลงมือทำสิ่งเล็กๆ ที่สร้างความสุขในแต่ละวันครับ บ่อยครั้งเรามองหาความสุขที่ยิ่งใหญ่ รอคอยความสำเร็จครั้งใหญ่ หรือรอให้ชีวิตเป็นไปตามที่เราฝันไว้ทั้งหมด ซึ่งอาจจะทำให้เราหลงลืมความสุขเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในทุกวันของเราไป ความสุขไม่ได้มีแต่ขนาดใหญ่เท่านั้นครับ ความสุขเล็กๆ ที่เราสร้างขึ้นมาเองในแต่ละวัน คือเชื้อเพลิงสำคัญที่จะช่วยให้แบตเตอรี่ใจของเราเต็มอยู่เสมอทำให้เรามีพลังงานที่จะมองโลกในแง่บวก และรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้ แล้วเราจะสร้างความสุขเล็กๆ เหล่านี้ได้อย่างไร กำหนดเวลาแห่งความสุขของตัวเอง ในแต่ละวันลองตั้งใจทำอะไรบางอย่างที่คุณรักจริง ๆ แม้จะเป็นเพียง สิบห้าถึงสามสิบ นาที อาจจะเป็นการอ่านหนังสือ ฟังเพลงโปรด จิบกาแฟช้าๆในยามเช้า ดูซีรีส์ เล่นกับสัตว์เลี้ยง หรือออกไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ สิ่งสำคัญคือการตั้งใจทำมัน และจดจ่ออยู่กับความสุขในขณะนั้น สร้างช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนที่มีคุณภาพ การพักผ่อนไม่ใช่แค่การนอนหลับ แต่คือการให้สมองได้ผ่อนคลายจากความเครียด ลองฝึกสมาธิ meditation หรือทำกิจกรรมที่ทำให้คุณได้อยู่กับตัวเองและผ่อนคลายอย่างแท้จริง ให้และแบ่งปัน การให้เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองเสมอไป อาจจะเป็นการให้รอยยิ้ม ให้กำลังใจ ให้ความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ แก่ผู้อื่น เมื่อคุณสร้างความสุขให้ผู้อื่น คุณจะรู้สึกถึงความสุขที่ย้อนกลับมาหาคุณเอง เปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ ลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เช่น ลองไปร้านอาหารใหม่ๆ ลองเรียนรู้อะไรที่ไม่ถนัด หรือไปเที่ยวในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย การเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ ช่วยกระตุ้นสมองและทำให้ชีวิตมีสีสันมากขึ้น ยกตัวอย่างจากชีวิตจริง สำหรับผม การได้จิบกาแฟดำแก้วโปรดในยามเช้า พร้อมกับเปิดเพลงแจ๊สคลอเบาๆ ก่อนเริ่มงาน มันคือความสุขเล็กๆ ที่ผมตั้งใจสร้างขึ้นมาในทุกวัน และมันช่วยให้ผมมีพลังงาน และมุมมองที่สดใสไปตลอดทั้งวันเลยครับ สรุปวิธีที่ ห้า การลงมือทำสิ่งเล็กๆ ที่สร้างความสุข คือการเติมเชื้อเพลิงให้จิตใจของเราอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เรามีพลังงานแห่งความสดใส และสามารถมองเห็นความงดงามของชีวิตได้ในทุกๆวันครับ เราได้เรียนรู้ ห้า วิธีที่จะช่วยให้เรามองโลกสดใสขึ้น นั่นคือ ปลูกต้นไม้แห่งความขอบคุณ ควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้ ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ จำกัดการรับข่าวสารเชิงลบ ล้อมรอบตัวเองด้วยพลังงานบวก ลงมือทำสิ่งเล็กๆ ที่สร้างความสุขในแต่ละวัน ผมไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ทั้งหมดในวันนี้ครับ และผมเข้าใจว่าการมองโลกสดใสในวันที่ฟ้าหม่นอาจไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า การมองโลกให้สดใสขึ้น คือทางเลือกครับ คุณมีอำนาจที่จะเลือกเลนส์ที่คุณใช้มองโลกในแต่ละวัน ไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นด้วยการทำทุกข้อพร้อมกันครับ แค่เลือกหนึ่งข้อที่คุณรู้สึกว่ามันโดนใจคุณที่สุด เลือกหนึ่งวิธีที่คุณสามารถเริ่มต้นทำได้ทันทีหลังจากฟังจบ แล้วลองลงมือทำดูครับ ทำอย่างสม่ำเสมอ ทำอย่างตั้งใจ เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ที่มั่นคงเสมอครับ และเมื่อคุณได้ลองทำแล้ว ลองสังเกตดูนะครับว่า โลกในสายตาของคุณจะค่อยๆ เปล่งประกายขึ้นมาทีละน้อย วันที่คุณเคยรู้สึกหม่นหมอง จะค่อยๆ มีแสงสว่างเข้ามาเติมเต็ม และชีวิตของคุณก็จะเต็มไปด้วยความสดใส ความหวัง และความสุขที่ยั่งยืน ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟังผมในวันนี้ครับ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองในด้านอื่น ๆ อีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อน ๆ หรือคนใกล้ตัวของคุณที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์ และที่สำคัญที่สุดกด subscribe ช่อง Rich Mind และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกการเดินทางแห่งการพัฒนาตัวเองของเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ เราจะโตไปด้วยกัน สวัสดีครับ